ตรงเนี้ยก่อน
สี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  แอนมึงอย่าบีบเข้าไปนะไอ้สัส
ไปปาโป๊กมันก็ได้อย่าเข้าไป อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
มึงตันด้วย
ตันแล้วตันแล้ว เอาดิเอาดิ
กูโดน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 
เดโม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 
ปั๊ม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 
เฮ้ย
ตายตาย
กูรอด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 บูมี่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 ห้ามเลือดแล้ว
ตายตาย
ปั๊ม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 กูตาย
เฮียต่อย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  เฮียต่อยล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้วเหลืออะไรเหลืออะไรเฮ้ยเหลือตัวเหลือตัว
รีกอนรีกอนดิเอารีกอนดิ
ลีกอส
เหลือรีกอนเอารีกอนกับทิงกี้เอาสักตัวหนึ่งอ่ะมึงปาม เออ
ล่วงแล้ว
รีกอนตายเหลือทิงกี้เหลือทิงกี้
เหลือทิงกี้เว้ย
ไหนวะ ตันตันตันเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย
หลบหลบถอยไปดิถอยไปดิ แอร์ถอยด้วย
แอร์ถอยมาแอร์ถอยมา เริ่มเริ่มแล้วมาเริ่มแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียพงไอ้สัส
สนุกเปล่า
ไงที่เนี่ยเนี่ยถ้าหลุดมาอีกทีนะเอาเลยนะ
อย่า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 
อย่างงี้กูตันได้หลายตัวเว้ยมันเกาะกันอย่างเงี้ย
เออมึงเข้าไปตันดิ
ไม่ไม่ต้องรอมันดึงหลุดมาต้องรอมันหลุด มาดีฉีดได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยไฟเต็มว่ะ
เฮ้ยไม่ไม่มันมัน
เดโมมาเดโมมาเดโมมาตันเดโมแล้วกูตันเดโมแล้วกูโดนกูโดนพงปั๊ม ปาเดโมปาเดโม ปาเดโมปาเดโมให้ตายปาเดโมให้ตาย ปาเดโมให้ตายปากูปั๊มอยู่กูมาโคไม่หลุดหยุดเลยกูตายแล้ว มึงเอาเดโมไม่ตายเหรอวะ
ไอ้กูตายว่ะ
เดินดิเดินดิมึงเดินดิ
แอดเราตายหมดแล้วนะเว้ย กูว่าเราเอาเดโมไม่คุ้มไหวไอ้สาม <coughs> ยอมตายยอมตาย
ไม่เมื่อกี้อ่ะมันเข้ามา
แป๊บแป๊บ เปิดถ่ายก่อนเปิดถ่ายก่อน เอ้า ไอ้ยังไม่ได้เปิดเลยบอลแป๊บเปิดถ่ายก่อน
เออ
มันเริ่มมานะ
เอ้า ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรหรอกมันเริ่มแล้วอ่ะ
เออมันเริ่มแล้ว
ก็บอกไปดีแป๊บ
ยังเลยไม่มีเปิดไม่มีถ่ายอ่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เล่นไปเลย
เออมันก็ไม่นะ
แอดนะแอดนะแอดนะ เฮ้ยเฮ้ยเดโมมาเดโมมา เฮ้ยกูหยุดกูหยุดกูแกไม่อยู่กูหยุดแกไม่อยู่
จ๊อบปั๊มให้หน่อยจ๊อบ โอ้ยแมวตายแล้วอ่ะ
ปั๊มไปแล้วปั๊มไปแล้วไม่ไม่ติดเหรอ
ทิงกี้ทิงกี้กูกูห้ามเลือดทิงกี้แล้วปาไปกูตันแล้วกูตันแล้วกูตันแล้วทิงกี้อ่ะ ตายตายทิงกี้ตายกูกูตายกูตาย
ไอ้บูมไอ้เฮียบูมไอ้เฮียบูมดิ
ไปดีไปดีกูตายแล้วเนี่ย
ไม่ตายหรอกวะ
พงอย่าตายนะ กูยังอยู่กูยังอยู่กูยัง มึงอย่าตายนะมึงอย่าตายนะ